สวัสดีจ้าพี่ ตัดได้เลย เป็นอะไรลูก เสื้อยืดอ่าแขนยาวพี่สวัสดีจ้าพี่ มาตัดเลย ครับ เป็นแขนยาวพี่ ไปสั่นนะสะอาดมาก โปโลพี่ แขนยาวครับ คือลายเยอะไหมตัวนี้ คละกีฬามาด้วยพี่ แต่ผ้าสะอาดนะค่อนข้างสะอาดนะพี่ ยูนิโคล ผ้าโดยรวมสะอาด นี่ครับ มาอีกแล้ว โอ้สะอาดเลยลูกค้าอันเดอร์ นี่หกพันห้าลูกค้าปลายนี้ ป้ายค่อนข้างสะอาดนะปลายสั้น แบนเลยค่ะ วินเทจนะบิน บินเดวิส บิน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 สวยมาก ผ้าสะอาดนะ เคยลายเยอะไหม เปื่อนตัวหนึ่ง ทอมมี่ กีฬามานิดหน่อยลูกค้า จะแนนคัตตอน ต่อวันนี้หกพันห้านะลูกค้า มีประมาณสามกระสอบอีก หกพันห้าลูกค้า สามกระสอบอีกคุณพี่ไปซ้ำสะอาด กลับเต็มเก้าพันห้าพี่ เยอะอะลูกค้าร้อยโลอ่ะได้กี่ตัวลูก ประมาณตีสี่ร้อยคุณพี่ สี่ร้อยกว่าอยู่แล้วนะตีสี่ร้อยไปเลย เยอะมากนะ ไม่ใช่น้อยพี่เยอะมากนี่ ขัดพวกสไตล์หัวผ้านี่ยูนิโคลสะอาดสะอาด เลยนะแยกไปเลย ผมคอยยกไม่หมดนะคุณพี่ มันเยอะ นี่ โปโลจ้าหกพันห้าจ้า กีฬามา นิดหน่อยด้วยนะ ผ้าเย็นๆกีฬา ยูนิโคล อืมอันนี้ บินมาแล้วลูกค้าบินมาสองตัวแล้ว บินลิงนี่มาสองตัวแล้ว original ด้วย หกพันห้าคุณพี่นะตัวนี้ต่อคุณพี่สั่งได้เลย พารมหมดแล้วลูกค้า <laughs> อารมณ์ไม่มีเลย พารมต้องตู้ไม่ลูกค้า ห้าเอ็มไง พารมหมดเกลี้ยงลูกค้าพารม พรุ่งนี้ตู้เข้าไหมแม่
ต้องตู้เข้า
ฮะ
ต้องตู้เข้าหนึ่ง
พรุ่งนี้เข้าไปซัน อ่ะ ใจบินให้ลูกค้าด้วยนะวันนี้ ยันยันนี้
ตั้งเข้ามีสาม
พรุ่งนี้ของไปซันมาหนึ่งตูนพี่ ประมาณ นี่มารีวิวนี่ดูเลยจ้า ผ้านี่โอเคข้าว ได้อยู่ทางแบรนด์ด้วยตัวนี้
ในของ
อืม ในข้างแจนี่ไปหนึ่งกระสอบก่อน เสียแล้วมั้งลูกค้า รีวายจ้า ต่อลูกค้า อันนี้หกพันห้านะจ๊ะ อายาปลายนี้มันจะดำเยอะใช่ไหม
อย่างละหนึ่งนะคะ
เปื้อนลงมา เกส
หมดดีเลยนะ ผม ผมสามบาเลย สามหัวเลย ไอ้เนี่ยมึงเท่าไหร่ หนึ่งยังไม่หมด
อวดมากแม่
อ่ะอีบอดอีบอดนึง
ที่บอกยังคุยแต่ลวก
นึงไม่หมดด้วยอีบอด บอด บอด
แม่ แม่อวดมากเลย อวดบินหมดสามบินแล้วสองวันนี่อวด
อะไรชื่ออะไรชื่อไอ้บอดนึงไม่ไม่หมดเลยนึง
กระหาดไหมยังไม่เจอกระหาดพี่ ตะ นั่นก็ต้นนะคุณพี่ โฮพายเยอะอยู่นะซาร่า อ๋อโฮพายเยอะอยู่คุณพี่ โฮพายเยอะ โฮพายเยอะอยู่นะ โฮพายเยอะ โปโลครับ
แค่อะไรที่ตัวพูดเป็นใจไทยลงซุ้มหกปักได้เอาอย่างนี้ไป
ซาร่าลูกเนาะอันนั้นซาร่า ตาคุณพี่ โอ้ เวอร์เลยใส่ ในครับ โอเคนะตาลูกค้า ตาโอเค ทอมมี่พี่ ตา โอเคนะตา มาลูกค้าค่อนข้างโอเคนะจ๊ะ ตาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่อีกนะครับลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะวางอีกสามกระสอบครับผม